มาครับท่านผู้ชมครับ มาลุยกันเลยนะที่อู่ช่างทุยกาบเชิงนะโอ้โหเข้ามาในร้านนี้ เข้ามาในอู่นี่แทบจะ แทบจะไม่ หาทางเดินแทบจะไม่ได้เลยฮะทุกคนเห็นไหม อลังการขนาดไหนรถเต็มอู่เลยครับ กี่คันอะนับไปถ้วนนะที่รอคิวอยู่นี่ก็มีก็ใช่นะทั้งเครื่องทั้งเครื่องทั้งโครงนะที่ทำเสร็จแล้วที่กำลังทำเอานับแบบคร่าวๆเลยก็เราก็แล้วกันนะครับที่ขึ้นโครงไว้แล้วก็หนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ด แปด หกเจ็ดแปดคันแล้ว นู่นอีกที่รอคิวอีกนะทุกคนโอ้โหแสดงว่าคิวนี่ตรึมเลยนะครับทุกคนนะ อืมงานเข้าตึมแล้วช่างทุย ดีใจด้วยกันแล้วกัน มาดูคันที่ ทำเสร็จไปแล้วสักห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะคันนี้น่าจะห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะ นี่เป็นโครงโอ้โหนี่ฮะโลโก้ฮะโลโก้พรรธน์พลคนรากหญ้าอันเก่า เอามาให้คราวที่แล้ว เอาไว้ให้ไปปึกหนึ่ง นี่โครงอันนี้เป็นตัวนี้เป็นโครงช้างเหล็กนะครับเนี่ยโครงช้างเหล็กถ้าจำไม่ผิดคันนี้น่าจะเป็นลูก โอ้โห ทุกคนรู้ไหมว่านี่คืออะไรฮะ นี่เป็นภาพยนตร์บัฟฟาโลนะหรือว่า หนังควาย <laughs> ไม่บอกก็รู้นะ อันนี้ผมซื้อมาจากอ่า ผมซื้อมาจากที่เขาภูพาน สกลนครนะ พอดีวันนี้มาที่ช่างทุยมาหาช่างทุยนะ ก็เลย ก็เลยเอาลองมา ทุบมาดูมาย่าง สุก สุกหรือยังเนี่ย ทุกคนทุกคนว่าสุกทุกคนว่าสุกหรือยังเนี่ย สุกหรือยัง ช่วยบอกผมหน่อยสิว่าสุกหรือยังเนี่ย วันนี้ผมอยู่ที่โรงเรียนหลังโรงเรียนบ้านถนนชัยนะครับตำบล หินโคนอำเภอ อำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์นะครับ อยู่ที่ อู่ช่าง ช่างทุยสุรินทร์นะนี่ ก็เอาของฝากมาให้แกก็ มาลองมาย่างดูนะครับ มันสุกหรือยังเนาะเนี่ย ใครมีความรู้ใครมีลองคอมเมนต์บอกผมที่ว่ามันสุกหรือยังเนี่ย เนี่ย มันพอกินได้หรือยังเนี่ย แหมโอ้โห สุกหรือยังเนาะเนี่ย ใช่ป่ะ โอ้โห สุกหรือยัง ปิ้ง เผาหนังยังไงให้ได้เงินนะ เผายังไงให้ได้เงิน โอ้ สุกหรือยัง <laughs> อยากรู้อย่างนั้นมันสุกหรือยัง นี่ทุกคนสุกหรือยัง ตาม ตามประสบการณ์ผมว่ามันน่าจะสุกแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าสุกหรือยังนะ แต่คิดว่าน่าจะสุกแล้วแหละ ช่างช่างว่ามันสุกหรือยังนะ
ทุบ
ฮะสุกหรือยัง
ไม่รู้ สุกแล้วครับสุกแล้วแล้วก็ทุบ
ไม่รู้
สุกแล้วสุกแล้ว รู้สึกเลยนะ
<laughs> มันสุกหรือยังมันดำขนาดนี้มันจะสุกหรือยังเอา
สุกแล้ว
ขั้นตอนต่อไปทำยังไง
ทุบ ได้ไวเลย เอาค้อนทุบกับกับไม้
เอานี้จับช่างอ่ะเอานี้จับเออ ทุบเป็นหรือเปล่านะช่างเดี๋ยวผมทุบเองก็ได้ป่ะ
เออ โอ้ติ่งหมู่บ้าน
ครับเป็นอย่างไรบ้างครับท่านผู้ชมนะกับ ค่ายของช่างทุยกาบเชิงนะครับก็คงคิดว่าจะน่าจะถูกอกถูกใจกับ เอฟ ซี หลายๆท่านนะครับถ้าท่านใดที่ชมคลิปนี้แล้วนะครับอยากให้ช่างทุยประดิษฐ์ให้แบบนี้ติดต่อตามหมายเลขโทรศัพท์ที่วางหน้าจออยู่ในขณะนี้เลยนะครับที่ ศูนย์ แปด เจ็ด สอง สี่ สี่ แปด แปด เก้า แปด นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้พรรธน์พล ฅนรากหญ้าสวัสดีครับ โอ้เนี่ยช่างทุยอ่ะสวัสดีครับช่างครับ
ครับ
โอ้โห วันนี้รถเต็มอู่เลยไม่มีที่เดินเลยเนี่ย
ครับผม
ได้ข่าวว่าไม่ค่อยสบาย
โอ้ ยาเต็มเลยเข้าไปโรงพยาบาล
จ้ะ ยาเต็มเลย
ครับ
เยอะไปขอเข้ามาเลยเขาให้
<laughs>
ไปขอหมอมาเลยหมอให้
ไปขอมา
อ๋อเหรอนึกว่าหมอให้คือไปหาหมอหมอให้มายา
ครับ
ถ้าไม่จำเป็นจะไปขอเขานะ นะ
ครับผม
ยาน่ะถ้าไม่จำเป็นไม่ต้องไปขอเขา
ช่างอีกคนหนึ่งที่
นอกจากเขาจะให้เองอ๋อนี่ช่างอีกคนหนึ่งอ๋อสวัสดีครับอ๋ออันนี้ทีมงานหนึ่งของช่างทุยอ๋อโห
นี่มายังไม่ครบ
กี่คันเนี่ยตอนนี้กี่คันนะนั่งทำแล้วผมจะรู้ทำยังไงจะจับนู่นจับใส่คันนี้จะรู้ยังไงในช่างน่ะมันเยอะเหลือเกินเลยรถอ่ะ แล้วจะทำถูกเลยว่าเอ๊ะทำชิ้นนี้เราไปจับใส่รถคันนั้นน่ะหรือว่ามันเหมือนกันหมดมาตรฐานเดียวกันหมด
มาตรฐานเดียวกัน
อ๋อ โหหลายคันเลยทุกคน
ขณะนั้นของนั่นแหละที่พี่บอกว่าเขาโทรหาพี่
คันนั้นนะจับที่ไหนนะ มันเป็นโครงอยู่แล้วใช่ไหมน่ะ
แสลงโทนไม่ใช่สุรินทร์เขาทำมาแล้วแต่นี้เขาขับไม่ได้ขายไม่ได้
อ๋อมัน บ้านบ้านแสลงอันนี้คือมันมาแบบนั้นเลยใช่ไหมคือเขาจะไม่ให้แก้
รื้อรื้อแล้วพี่
อ๋อมันมาเป็นโครงเป็นคันแล้วใช่ไหม
ทำมาเสร็จแล้วขับแล้วถ่ายแล้วด้วย
อ๋อ
ทีนี้ก็เลยถ่ายไม่ได้ นี่นะ
เออนั่นแหละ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 ประมาณนั่นแหละ
อุ้ยทำไมมัน
เดี๋ยวมันมันเหลืองนั่นแหละเออจะไปทุบให้มันแตก
ทำไม อุ้ยอย่างนี้ถ้าทุบแรงมันก็ไปหมด
แน่ โอเคเนี่ยพอแล้วพอแล้วแค่นี้พอแค่นี้แหละเอาแค่ดำๆทุบให้มันดำๆมันออก
แค่นี้บ่ โอ้ย
นี่เนี่ยก็สุกแล้วเนี่ยถ้าว่าคนจะจะขูดก็เอาเอาไม้เอา เอามีดมาขูดก็ได้
อ๋อเอาเอาประมาณนี้นะอย่าอะไรจะไปได้เอง
ครับ
เออเนี่ยนะ
ให้แต่ไว้อันดิ้ง
มาลงมือ
มาทุบหมดเลย
ลองดูลองดู
โอ้โหนี่เอาเอาทีนี้เอาหกปอนด์เลยนะอันนั้นไม่น่าจะสุกหรอกเพราะว่ามันใหญ่มันหนา
บอก ยุบยุบ
นี่เอานี่จับเนี่ยมัน
เนาะ
นี่จับ อ่า
อ๋อ
นี่แหละนี่แหละนี่แหละอ่า เอาอะไรทุบเลย อันนี้ยังไม่รู้จะสุกหรือเปล่าใช่ไหม เออโอเคโอเคพอละ
พอเลย
อ่า นี่เลยทุบเลย เนี่ยภาพยนตร์ภาพยนตร์อ๋อเอาละข้ามก่อนละ
ประมาณนี้นะ
นี่แหละกินอย่างเงี้ย
เนาะ
อันนี้อันนี้ก่อนอันนี้ก่อน
โอ
โอ้
้
มันยังไม่ตายมันโดดได้
อืม
อ่าโอเคพอละพอละพอละ
แค่นี้ กินได้ป่ะ
ง่ายใช่ไหมกินง่ายใช่ไหม
เออ
อืมโอเค นี่ละเนี่ยถูกแล้วเนี่ย เนี่ย นี่เนี่ย
โอ้
อันนี้กรอบแล้วเนี่ยอันนี้มันแห้งแล้วนี่เราชิมให้ดูเนี่ยชิมให้ดู
บอก ชิมได้เลยบอก
เอาชิมได้เลย ชิมได้เลย เดี๋ยวเรามากิน เนี่ย มันแข็งหรือเปล่าไม่รู้ แต่เมื่อกี้แต่เมื่อกี้แข็ง ตอนนี้
ดูไปพี่
อืมอันนี้พอดีไม่แข็ง
บอก
อันนี้ไม่แข็งหรอก แต่อันเมื่อกี้ทำไมมันแข็งรู้มันมันมันเย็นไปเร็วไปหรือเปล่าเนาะ
อืม
อืม เดี๋ยวเอาใหม่อีกอัน ไม่แข็งฮะ นี่บอกเขาบอกอ่าเป็นเป็นเป็นส้มงัวใช่ไหม
ไอ้ไอ้ ครับ
ส้มส้มงัวเหมือนกันแหนมใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ คล้ายคล้ายคล้าย
คล้ายๆกัน บ้านผมก็มีเหมือนกันส้ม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 หมูส้มงัว เดี๋ยวลองลองกินดู
อันนี้มันออกเปรี้ยวนิดนึงแต่ แต่ถ้าเมื่อวานเนี่ยอู้อร่อย
อ๋อ
อร่อย ผมทำนี่ ทำที่นากะละมังอย่างเงี้ยครับ
อืม
แต่ผมไม่มีเวลาเอาไอ้
มันต้อง
ใบตองใบอะไรมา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 ห่อมาหุ้ม
ผัดผัดผัด พริกพริกพริกเม็ดนะ
คือจะได้เลย
พริกเม็ดใหญ่
เออตัว
อ๋อ
เออมันจะมือแล้วยูลูโบ เบียร์ต้องหั่นหน่อยเบียร์บางๆดู จะต้องเป๊ะในไก่
นี่ภาพนี่นี่ก็เป็นภาพยนตร์นะภาพยนตร์
แต่ภาพยนตร์
ภาพยนตร์บัฟฟาโลซื้อมาจากเขาภูพาน
ถ้าถ้า
ยอดเขาภูพานเลยนะ
แต่มากินที่สุรินทร์แต่ถ้าสุรินทร์ก็ภาพยนตร์จีนลมโชยผ้า
แต่ว่ามากินที่สุรินทร์ <laughs>